โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA 5 Real Life กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสร้างบ้านใหม่ให้กับเจ้าจอร์จนะครับตอนแรกคิดว่าจะเอาบ้านหลังนี้ตอนแรกคิดว่าจะเอาบ้านหลังนี้เป็นบ้านเจ้าจอร์จนะครับผมแต่ดูมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็เลยอยากจะลองสร้างเองดูนะครับเผื่อมันจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมาบ้างนะครับผม แต่ก็จะทำอารมณ์สไตล์ประมาณเหมือนแบบนี้เลยนะทำบ้านเป็นแบบหน้าจั่วนะครับผม คล้ายๆกันคล้ายๆกันผมมีแบบบ้านแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาลงมือละเลงครับผม ละเลงฝีมือนะในการทำบ้าน <laughs> พี่หันไปเล่น The Sims เถอะ The Sims นั้นมันขับรถไม่ได้ไงนะเห็นมีหลายคนบอกให้พี่อั๋นไปเล่น The Sims นะ <laughs> นี่ผมได้แผ่นแล้วทุกคน เป็นแผ่นพื้นนะครับชื่อว่า Dummy Car นะฮะ ผมก็จะใช้เจ้าแผ่นนี้แหละทำเป็นบ้านนะครับผม นี่คือพื้นบ้านนะครับผมก็จะยกพื้นบ้านให้มันแบบว่าเลยหญ้าขึ้นมาหน่อยนะครับผมไม่งั้นแล้วมันแบบมันจะไม่สวยนะครับจากนั้นก็ทำการ Copy ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะใช้สไตล์ Copy นี่แหละ Copy เสร็จปุ๊บก็ขยับแกน X แกน Y นะครับให้เจ้าแผ่นเนี้ยมันมา จบพอดีกันนะครับ ต้องให้มันพอดีเป๊ะนะถ้าเกิดว่าไม่เป๊ะเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับให้มันมาพอดีกันแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ edit multiple player ครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกไอเทมได้เลือกไอเทมบางครั้ง <laughs> เลือก prop นะครับได้ ทีละเยอะๆนะครับผม จากนั้นเราก็จะ copy นะครับแล้วเราก็จะขยับ ขยายเจ้าแผ่นนี้นะครับขยับให้มันมาชนกันดิ1 2 1 2 3 4 5อาจจะต้องใช้ความปราณีตสักนิดหนึ่งนะครับในการขยับเพราะว่ามันขยับยากอยู่นะครับ ประมาณนี้ทุกคนเป็นไงพอได้ไหม ยาวพอหรือยังวะผมจะไม่สร้างบ้านหลังใหญ่มากนะเพราะว่าเจ้าจอร์จก็ไม่ได้ว่าจะมีตังค์เยอะอะไรมากมายนะครับเจ้าจอร์จก็เป็นคนจนคนหนึ่งนี่แหละก็ ทำงานหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะครับ ขยับมา ผมจะลองต่อไปข้างหลังยาวๆนะครับยาวๆเท่าที่จะยาวได้ไหนลองดูซิประมาณนี้เป็นไง คิดว่าน่าจะพอละจากนั้นผมก็จะใช้เจ้าแผ่นเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการ Copy ครับผมแล้วก็ขยับมาด้านข้างนะฮะนี่ทุกคนขยับมาด้านข้างแบบนี้ แบบนี้แหละทุกคนครับ โป๊ะเชะทุกคน จากนั้นก็ Copy อีกทีนึงแล้วก็ขยับมาฝั่งนี้ อ๋อคราวนี้จะเป็นแผ่นใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้นก็ทำให้แผ่นมันเท่ากันมันจะยากตรงทำให้แผ่นมันเท่ากันนี่แหละ ทุกคน เรียบร้อย ต่อไปก็ Copy อีกทีนึง กด select all นะครับ แล้วก็กด copy อันนี้มันก็จะมาเป็นแผ่นใหญ่มากๆ เป็นไง ขยับขยับขยับ ขยับไปนะครับ แล้วก็ทำให้แผ่นมันเท่ากัน เท่ากันแล้วทุกคน นี่ก็คือพื้นของบ้านเรานะครับ ก็จะทำเป็นที่จอดรถที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้าน อาจจะไม่ได้ทำยาวขนาดนั้น อาจจะลบข้างหลังออกไปสักนิดนึง นี่ก็คือพื้นบ้านเรานะครับ ต่อไปทุกคน ต่อไปก็ไปที่ edit multiple เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ให้เลือกเป็น แผ่นหน้าให้หมดนะครับผม เลือกแผ่นหน้าปุ๊บก็กด copy นะครับ จากนั้นก็ขยับออกมา แล้วก็เดี๋ยวทำการพีคนะครับผม หรือทำให้มันแบบโค้ง ก็ไม่ใช่โค้งดิ ให้มันเอียง พอเอียงเสร็จปุ๊บก็ขยับมา ขยับแกน y ขยับแกน z ให้มันเป็น slope แบบนี้ทุกคน slope พอยัง เหมือนจะยังนะด้านนี้ ด้านนี้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวต้องพีคอีกนิดนึง ได้พื้นแล้วทุกคนครับ นี่คือพื้นบ้านของเรานะครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวทำการเซฟนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นการใส่เสานะครับ แบ่งครึ่งแล้วก็วางเสา ผมใช้แผ่นนี้นะครับ เป็นแผ่นที่เอาไว้แบ่งครึ่งนะฮะ แบ่งครึ่งให้มันพอดี เอาเป็นที่จอดรถด้านซ้ายดีกว่า แล้วก็ด้านขวานี่เป็นห้องนอน อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวทำการ Copy แล้วก็ขยับไป มันยากตรงตอนที่เราขยับนี่แหละทุกคนครับ ตอนที่เราขยับคือแบบมันต้องขยับทีละนิดนะครับผม เดี๋ยวให้มันมาซ้อนๆกันสักนิดนึง ซ้อนกันแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ edit multiple player นะครับผม เลือก2อันนี้ แล้วก็กด copy แล้วก็ขยับไปครับผม เราได้ผนังแล้วทุกคน เป็นไงเฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยวผมจะทำยาวไปข้างหลังเลยนะ ทำยาวไปแบบทีเดียวเลย นี่เป็นแบบยาวๆไปเลยนะทีเดียว ยาวๆประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยว copy อีกทีดึงนะครับผม ปั๊บเข้าให้ แล้วก็ ให้มันไปอยู่ ฝั่งนี้ นี่ให้มันไปอยู่ฝั่งนี้ เป็นการกั้นห้องนะครับผม เฮ้ยผมก็ทำเหมือนตรงอยู่นะ ดูดิ <laughs> ตรงอยู่ ตรงอยู่ เขาท่าอยู่ เขาท่าอยู่ แล้วก็กด copy อีกทีดึงนะครับผม แล้วก็ ขยับมาด้านนี้ เป็นการทำผนังแบบทีเดียวนะครับ ทีเดียวจบเลย ดีมาก ดีมาก เดี๋ยวเซฟก่อน เผื่อเกมเด้ง ช่วงนี้เกมเด้งบ่อยมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ เกมเด้งบ่อยจริงๆ อ่ะ นี่คือบ้านของเรานะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นโรงรถ เอาไว้จอดรถ เฮ้ย โรงรถโคตรกว้างเลยว่ะ โรงรถกับห้องนอนโคตรกว้าง สงสัยจะทำหลังคาหน้าจั่วไม่สวยแล้วนะทุกคน ดูจากทรงแล้วเนี่ย ผมว่าทำเป็นโมเดิร์นน่าจะสวยกว่านะครับ คิดว่างั้นนะ คิดว่างั้น ทำเป็นโมเดิร์นน่าจะสวยกว่าว่ะ อ่ะ ต่อไปก็มากั้นอีกห้องนึงนะครับผม กั้นห้องต่อ กั้นห้องต่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใช้กี่แผ่นนะครับ เราก็จะ Copy ไปอันนี้ก็คือการกั้นห้องของผมนะครับ นี่คือวิธีการกั้นห้องแล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวเลือกทั้งหมด5แผ่นนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปกั้นห้องอีกทีนึงนะครับ ทำการ Copy แล้วก็ขยับลงไปข้างล่าง กั้นให้มันเป็นห้องนะ อ่ะดูสิ ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้คือห้องนอนนะครับ ห้องนอนแล้วก็เดี๋ยวกั้นห้องอีกทีนึง Copy ก่อนแบ่งโซนนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งโซนเป็นห้องนอนห้องนอนเราห้องนอนลูก แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องครัว จะจัดประมาณนี้ Copy ตรงนี้นี่ เป็นโรงรถตรงนี้เป็นโรงรถนะครับผมเอาไว้จอดรถ2คัน น่าจะได้อยู่นะจอดรถ2คันเนี่ย1คัน2คันจอดได้พอดีเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกเป็นห้องรับแขกพอดีนะครับต่อมาก็เดี๋ยวเรามาขยับมาด้านหลังมาด้านหลังแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขยับมาซ้ายหน่อย ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขก แบบว่ายาวเลยนะ ตรงนี้เป็นห้องครัวเดี๋ยวมันต้องมีห้องซักผ้าด้วยดิ ห้องซักผ้าแล้วก็ห้องอาบน้ำเดี๋ยวค่อยกั้นตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ต่อไปขยับขยายกันต่อเอาเจ้าแผ่นนี้มาปิดฝั่งนี้ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่เหลือผมลบแผ่นนี้ออกก่อน ไม่สวยไม่สวย อาจจะขยับนะครับขยับให้มันเข้าไปด้านใน คร่าวๆครับคร่าวๆ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับผมเปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขก แล้วก็มีประตูตรงนี้ ประตูตรงนี้ไป ห้องครัวแล้วก็เป็น ฝั่งนี้เดี๋ยวกั้นอีกนิดนึง กั้นให้มันเป็น ห้องอาบน้ำอ่ะห้องน้ำกับห้องอาบน้ำตรงนี้ห้องนอนลูกนี่ห้องนอนเราแผ่นเดียวมันจะต่ำเกินไปไหมผมว่าแผ่นเดียวอ่ะมันก็พอดีนะพอดีกับบ้านหลังอื่นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่นอ่ะมุมกล้องมันจะไม่ค่อยได้เว้ยทุกคนอาจจะต้องทำให้บ้านมันสูงขึ้นนะครับต้องทำให้บ้านมันสูงขึ้นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ไปที่ Edit Multiple Player นะครับผมแล้วก็ เลือกทุกอันเลยทุกอันที่เป็นแผ่นผนังนะครับผมก็จะเลือกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการ Copy แล้วก็ขยับขึ้นทีเดียวนะครับผมทำการ Copy แล้วก็ ขยับขึ้นครับดูความสูงก่อนนะพอดีไหม ประมาณนี้แหละ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ตอนแรกบอกว่าจะไม่ทำหลังใหญ่ไปไปมาๆมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนเนี้ยเดี๋ยวหาแผ่นปิดหลังคาก่อนนะครับผมแผ่นปิดหลังคาผมใช้เป็นแผ่น display นะ เป็น display แผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวทำการหมุนก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ขยับลงมาให้มันปิดพอดีนะครับ ให้มันปิดพอดีแบบนี้นะครับผมอาจจะ เหลือบๆมาทางแกน Y นิดนึงนะครับผม เหลือบๆมาแบบนี้ ตรงไหมเนี่ย แผ่นรู้สึกว่าจะไม่ตรงนะครับต้องหมุนนิดนึงให้แผ่นมันตรงก่อน โอเค เมื่อแผ่นตรงแล้วนะครับผม ผมก็จะทำการ Copy เจ้าแผ่นนี้นะครับ แล้วก็ขยับนี่ขยับเจ้าแผ่นนี้นะครับ ให้มันมาพอดีกัน ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ยทะลุเสาไฟทะลุหลังคาบ้านไปแล้วทุกคนตอนนี้ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปก็ Copy ทั้ง2แผ่นนี้นะครับ แล้วก็ ขยับมาด้านล่างนะครับ สวยงามสวยงาม จากนั้นก็ Copy ทั้ง4แผ่นนะครับ แล้วก็ขยับเฮ้ยพอดีไหมเนี่ย เหมือนจะพอดีเลยว่ะ เหมือนจะนะเหมือนจะ แต่ไม่รู้จะพอดีหรือเปล่าเฮ้ย ข้างหลังรู้สึกว่าจะปิดพอดีมิดพอดีเลยครับผม ถือว่าเป๊ะมากนะครับ เป๊ะเวอร์ ข้างหน้าเนี่ยผมให้มันยื่นออกมานิดนึงนะครับ ให้มันเหมือนว่าเป็นกันศาสตร์อะทุกคน มันจะได้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะ ทำเป็นประตูนะครับผม ก็ delete ไป แล้วก็แผ่นนี้ผมจะจัดการยังไงดีอะ ผมอาจจะต้องทำการหมุนนะครับ หมุนหน่อย หมุนหน่อย หมุนแล้วก็ขยับขึ้นนะครับผม ขยับขึ้นแล้วก็ไม่ให้มันทะลุหลังคา ดูซิมันจะเป็นตรงประตูได้ไหมเป็นประตูได้อยู่ ฟิวฟ้าวว่ะทุกคน เดี๋ยว save ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเกมเด้งนะ <laughs> save ว่า head new George สวยงามสวยงามนะครับ แล้วก็ เข้ามาตรงนี้เป็น ผมลืมทำห้องน้ำอ่ะทุกคน จริงๆมันต้องกั้นห้องน้ำนี่ ผมลืม เดี๋ยวผมจะกั้นตรงนี้เลยละกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะต้องใช้กี่แผ่นนะ ตรงนี้มีกี่แผ่นเนี่ย ตรงนี้มี 4-5 แผ่น เดี๋ยวผมกั้นห้องน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำการ select นะครับผม select แผ่นนี้ แล้วก็แผ่นข้างล่าง แล้วก็ copy แล้วก็เดี๋ยวขยับมานะครับผม ขยับออกมาด้านหน้านะครับ ให้ตรงนี้มันเป็นห้องน้ำได้ห้องน้ำแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวต้องกั้นครึ่งห้องด้วยนะครับ กั้นครึ่งห้อง เอ๊ะ เดี๋ยวทำไง เดี๋ยวผมยังนึกภาพไม่ออก <laughs> ยังนึกภาพไม่ออกเลย น่าจะเป็นอย่างนี้ เอาแผ่นกลางออก แผ่นนี้ก็เดี๋ยวทำการหมุนนะครับ ทำการหมุนแล้วก็ขยับขึ้นไป ตรงนี้ก็เดี๋ยวกั้นอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ทำเป็นห้องน้ำห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ แยกกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้องครัวใช่ไหม ห้องครัว เดี๋ยวทำประตูทางเข้าห้องครัวก่อน แผ่นนี้ต้องหมุนครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ขยับขึ้นไป ดูดีขึ้นมา นิดนึง นะครับผม ตรงนี้เป็นประตู เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ แล้วเราจะเข้าห้องนอนฝั่งนี้ยังไง <laughs> นั่นน่ะสิ เราจะเข้าห้องนอนฝั่งนี้ยังไงอะ อาจจะต้องขยับตรงนี้นะครับ ออกมาหน่อยนึง หรือไม่ก็ขยับแผ่นนี้นะครับ ให้ออกมาฝั่งนี้หน่อยนึง เพื่อเราจะทำประตูตรงนี้นะครับ อาจจะต้องขยับโซนนี้ โซนโรงรถนะครับผม เพราะว่า โรงรถผมว่ามันใหญ่ไปนะ อาจจะขยับมานิดนึง แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นประตูไป เนี่ย ตรงนี้ทำเป็นประตูนะครับ เดี๋ยวหมุนอันนี้ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วขยับขึ้นไปครับ ขยับขึ้นไปนะ มันต้องขยับหลายแผ่นอยู่นะ ขยับหลายแผ่นอยู่ อันนี้ก็ต้องหมุนเหมือนกันไหนผมขอเดินสำรวจก่อนนะครับ ตรงนี้เข้ามาเป็นห้องรับแขกนะครับผม อันนี้ห้องนอนลูก นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องครัว เป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ ดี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  แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นงานช้างนะครับ งานช้างก็คือ <laughs> เราจะขยับยังไง จริงๆมันต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขยับนะครับ ขยับเข้ามาข้างใน หรือขยับออกข้างนอก ขยับออกข้างนอกดิ ผมหลอนละ ขยับออกข้างนอกนะครับ แล้วก็แผ่นนี้ไม่ได้ไปว่ะ ลบทิ้งก็ได้ แล้วค่อยมาหมุนอันนี้แทน เริ่มงงแล้ว <laughs> ทำไปทำมางงครับผม อันนี้ก็ขยับเข้ามานะครับ ขยับเข้ามา แล้วก็ให้มันปิดพอดี มันจะได้เป็นประตูตรงนี้ ไหนขอลองวิ่งไปดูดิ อันนี้จะเป็นห้องนอนเรา ห้องนอนเรานะครับ นี่ห้องนอนลูก แล้วก็ นี่เป็นห้องนอนห้องน้ำ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> วิ่งออกมาดูก่อน เป็นไงบ้านเรา ตอนแรกบอกว่าจะสร้างหลังเล็ก ไปไปมาๆโคตรใหญ่เลย ใหญ่อลังการมากเลยนะครับเฟี้ยวฟ้าวมาก ตอนนี้บ้านเราค่อนข้างที่จะไม่มีที่ หายใจเลยนะ เดี๋ยวผมจะต้องใส่เป็นพวกกระจกนะครับ เนี่ยกระจกแบบเนี้ย เดี๋ยวใส่เป็นกระจกนะแต่ว่า ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้มันเป็นกระจก อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะขยับขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ ไหนลองเอาคนไปเทียบดิ เอาคนมาเทียบนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไหนลองขยับแผ่นลงดู อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองเอากระจกไปใส่นะครับ อ่ะดูซิเป็นไงได้อยู่นะได้อยู่สวยด้วย นี่เป็นกระจกนะครับผม เขาท่าดีเขาท่าดีได้เลยได้เลยอ่ะเดี๋ยวทำให้2แผ่นนี้ พีก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ขยับขึ้นไปครับ อุ้ยเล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 ย ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็แผ่นนี้ก็ลงมาซะ แล้วก็ติดตั้งเป็นกระจก ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ก๊อปปี้อีกทีนะกระจกรู้สึกว่าจะไม่พอว่ะถ้างั้นถ้าเกิดมันไม่พอนะครับผมทำแบบนี้แล้วกันให้มันเป็นกระจกซ้อนกันแบบนี้นะครับแล้วก็ ก๊อปปี้อีกทีนึงแบบนี้ก็ท่าไหมคืออัตราส่วนกระจกมันไม่ได้จริงๆนะทุกคนมันก็ดูมันถ้าแบบนี้มันก็จะดูแปลกๆเนาะมันดูแปลกไปว่ะ เอางี้ใส่แค่3บานพอตัดสินใจละใส่3บานก็พอนะครับ ประมาณนี้บานนี้ก็ขยับมา ขยับมาให้มันตรงกันนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะขยับแผ่นนี้นะเฮ้ยขยับได้ไหมเนี่ยขยับได้อยู่ขยับได้อยู่ ขยับแบบนี้แผ่นนี้ก็ขยับด้วยนะครับ พอดีมันมีที่เหลืออยู่นิดนึงเราก็เลยจะต้องขยับนะครับผมเป็นไงเรียบร้อย โหหน้าต่าง3บานนี่ใส่ยากเหลือเกินต่อไปเดี๋ยวเรามา search ประตูใส่ดีกว่า D O O R door นะครับ ประตูก็จะใส่ ประมาณนี้ประมาณนี้ปึ๊บ เป็นประตูนะครับ ประตูเปิดออก พอดีเลยพอดีเลยตรงนี้ผมก็จะทำเป็นประตูเปิดไว้นะครับมันจะได้เข้าออกได้สะดวก ส่วนนี้ก็เป็นประตูห้องน้ำเอ้ย เดี๋ยวค่อยกั้นเดี๋ยวค่อยกั้นประตูตรงนี้ก็จะเปิดตลอด ไหนลองไปชมดูดิแล้วก็ตรงเนี้ยจริงประตูมันกว้างไปนะผมว่าใส่ประตูเพิ่มดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ประตูเพิ่มนะครับห้องนอนลูกเราก็จะมี2ประตูไว้ทุกคนโคตรเท่ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็นห้องนอน เพิ่มเตียงก่อน search ไปว่า bedroom เนี้ย นี่ ห้องนู้นด้วยห้องนู้นด้วย ใส่ที่นอนไปนะครับมีที่นอนแล้วก็จะต้องมี เป็นโต๊ะเล็กๆนะครับผมโต๊ะเล็กๆเพื่อจะได้วางโคมไฟนะครับ วางโคมไฟสวยๆ มีโคมไฟสวยๆนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราติดตั้งไฟเลยดีไหมผมว่าเราติดตั้งไฟก็เลยก็ดีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ไฟกันก่อนดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นไฟห้องน้ำ ใส่ไป1ดวงนะครับผม2ดวง แล้วก็อันนี้เป็นไฟห้องนั่งเล่น ใส่ข้างละ4ดวงเป็น8ดวงนะครับผม กลัวว่ามันจะสว่างไม่พอไงเลยใส่เยอะนิดนึงนะครับ ห้องนอนใส่2ดวงก็พอละมั้ง แล้วก็หน้าโรงรถนะครับใส่2ดวง แล้วก็หน้าบ้านเรานะครับ อ่ะประมาณนี้ ไหนผมขอเทสกลางคืนดินี่คือเป็นเวลากลางคืนนะครับผมนี่บ้านเราสว่างแล้วทุกคนห้องนอนนี่ติดแค่นี้พอนะครับห้องนอนไม่เอาสว่างมาก ห้องน้ำประมาณนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ติดห้องครัวหรือยังเหมือนติดห้องครัวไปแล้วนี่ทำไมมันไม่ขึ้นเดี๋ยวติดห้องครัวก่อนสงสัยเมื่อกี้ผมลืมติดห้องครัวว่ะติดมัน6ดวงไปเลยนะครับเพื่อความสว่าง ที่ เจิดจ้า อ่ะ ลองเทสดูแล้วกลางคืนถือว่าโอเคเลยนะครับเอาล่ะประมาณนี้ต่อไปก็เดี๋ยวจะมีโซนแบบว่า ทีวีนะเอาโต๊ะวางนี่ครับแล้วก็ ทีวีวาง มีลำโพงด้วยนะครับลำโพงใหญ่ๆหน่อย เป็นไงเฟี้ยวฟ้าว แล้วก็เดี๋ยวหาโซฟา เดี๋ยวหาแบบไม่ต้องใหญ่มากนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันยาวดี โซฟาไว้นั่งดูทีวีนะครับผม มีโต๊ะกลางด้วย โต๊ะกลางวางตรงนี้ไว้วางพวกรีโมทอะไรเงี้ยนะ เป็นไงเริ่มดูเป็นบ้านขึ้นเยอะนะครับดูเหมือนบ้านไหมทุกคน <laughs> ถึงจะดูไม่เหมือนก็เถอะ เอาล่ะตรงนี้ก็จะวางโต๊ะนะครับผม1ตัว2ตัวนะไว้วางของนะครับ เดี๋ยวผมมาทำที่กั้นห้องน้ำนี้ก่อนดีกว่ามา ผมจะใช้เป็นแผ่นนี้นะครับทำการ Copy แล้วก็ หมุน 1 2 3 4เอาเดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 9จากนั้นก็ขยับมา ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ Copy เอาแผ่นนี้มา อีกด้านหนึ่งเอาละประมาณนี้แล้วก็เอาประตูมา ประตู ผมทำให้แบบว่าเป็นประตูแบบเปิดไว้แล้วกัน อันนี้เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็น เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็น ห้องน้ำนะครับแบบว่าวางชักโครกอะไรอย่างเงี้ยนะวางชักโครกนะครับ แล้วก็ ทิชชู่ตรงนี้ ต่อไปตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำต้องหาโต๊ะอีกสักตัวหนึ่งว่ะ จริงๆผมจะหาตะกร้านะตะกร้าหาไม่เจอ อ่ะเป็นโต๊ะตัวนี้แล้วกันง่ายดี ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เสร็จนะครับ <laughs> หาของไม่เจอ เอาไว้วางพวกสบู่นะครับเนี่ยสบู่โลชั่นอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้แล้วก็จะมีฝักบัวนะครับผม โอ้โหนี่ไงเจอตะกร้าแล้ว ตอนแรกหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน นี่ผ้าขนหนูรู้สึกว่า อันนี้มันจะไม่มีอ่ะทุกคนฝักบัวที่เป็นฝักบัวเป็นอันๆเลยอ่ะหาไม่เจอครับผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวฝักบัวค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ นี่เป็นห้องน้ำนี่เป็นห้องอาบน้ำ เผื่อใครอยากอาบน้ำ เผื่อใครอยากปวดท้องอะไรเงี้ยนะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ เอาล่ะประมาณนี้ อ่ะต่อไปก็จะเอาของมาใส่ห้องครัวนะครับผม ก็ของที่ผมเซฟไว้ก็มีไม่กี่อย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหามาดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ อ่ะมีหม้อเล็กหม้อใหญ่ มีเครื่องทำกาแฟนะครับผมมีจาน มีแก้วน้ำ ซอสผงซอสพริกมายองเนสอ่ะพริกไทย อันนี้เครื่องซักผ้าซักมาในห้องครัวเลยดีไหม <laughs> จริงๆไม่ต้องมีห้องซักผ้าอีกดีกว่าเอาเป็นว่าซักมาในห้องครัวเลยแล้วกัน ง่ายดิ นี่เป็นตู้เย็นนะครับตู้เย็นตั้งไว้ด้านหลังแล้วกันมีการน้ำร้อน ไมโครเวฟ ปึ๊บแล้วก็มีอะไรอีกเฮ้ยมีตู้แช่น้ำด้วย อ่ะตู้แช่น้ำสักหน่อยหนึ่งเฮ้ยขาดไม่ได้เลยมีด แล้วก็ดีมีด แล้วก็เขียง จานผลไม้อ่ะ อันนี้เตา บาร์บีคิว วางหม้อไปมีตู้เก็บของ เตาปิ้งขนมปัง กาน้ำร้อนอ่ะ ไมโครเวฟอีกตัวสับปะรด เครื่องปั่น มีเครื่องปั่นด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเรามาทำแบบว่าหน้าต่างบ้างนะครับ ตอนนี้คือ ห้องนอนจอร์จมีหน้าต่างแล้วไปมองข้างนอกนะครับผมห้องนอนเป็นห้องนอนที่กว้างมากทุกคนยังไม่มีตู้เสื้อผ้าเลยนะเดี๋ยวค่อยมาใส่เพิ่มนะครับเดี๋ยวทำหน้าต่างก่อน ต่อไปก็มาทำหน้าต่างฝั่งนี้นะครับหน้าต่างฝั่งจัสมินนะครับผม เดี๋ยวเราเอาลองเอาหน้าต่างมาวางดูก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะต่ำไปหน่อยเดี๋ยวขยับให้มันสูงขึ้นแล้วก็ขยับแผ่นนี้สูงขึ้นมาด้วยนะครับผมขยับตามกันมานะฮะเป็นไงบ้าง ได้อยู่ทุกคน พอได้ไหมพอได้ไหมเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็แผ่นนี้ลงมา เป็นไงทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าต่างฝั่งห้องนอนของจัสมินนะครับ ดูดีดูดี ดูดีมาก ดูดีมาก ทำเองชมเอง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผม เรียบร้อยแล้วห้องครัวของเพียบมากเลย แล้วก็ ตรงนี้ห้องน้ำนะครับ แล้วก็บ้านมันจะดูทึบเกินไปนะ ถ้าเกิดไม่มีหน้าต่างเลยเนี่ย ผมก็เลยคิดว่านะครับ คิดว่านะ จะทำหน้าต่างตรงเนี้ย แบบยาวเลย เป็นหน้าต่างแบบยาวเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ทำการหมุนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็ขยับขึ้นไป เฮ้ย เดี๋ยว แผ่นนี้มันขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว หมุนไปกลับก่อน เดี๋ยวเอากระจกมาใส่ดูก่อนนะครับ กระจก ต้องใส่ด้านไหนก่อนวะเนี่ย อ่ะ โอเค เข้าใจแล้วทุกคน เราจะต้องขยับนะครับ ขยับเจ้าแผ่นนี้ขึ้นมา ให้มันพอดีกับกระจก เฮ้ย ไอ้นี่มันทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะทำการวางกระจกนะครับ วางกระจกเสร็จแล้วทุกคน แต่ว่าไอ้แผ่นนี้สิ ไอ้แผ่นนี้มันมีปัญหาครับผม ผมจะต้อง copy มาสักแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อยขยับออกมา แล้วขยับเข้าไป อ่ะ เรียบร้อย เป็นไง ดูโล่งตาดีไหมทุกคน เข้าท่าเข้าท่านะครับ ก็โอเคครับผม เสร็จละ นี่ก็คือบ้านของเจ้าจอร์จนะครับ ตรงนี้เป็นโรงรถไว้จอดรถนะครับผม เดี๋ยว save ก่อน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวเผลอปิดคลิปแล้วลืม save ซวยเลย <laughs> ผมเคยอ่ะ ตอนสร้างบ้านสมหมายอ่ะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วผมก็ลืม save แล้วผมก็ปิดเกมไปเลย สรุปต้องมาทำใหม่อีก <laughs> โคตรตลกอะบอกเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวพาทัวร์อีกรอบนึงนะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนเรานะครับ ห้องนอนเรานี่ยังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามานะ เพราะว่าหาของไม่เจอครับผม เดี๋ยวค่อยไปเอาจากบ้านหลังเก่ามานะครับ มีหน้าต่างตรงนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนของจัสมินนะฮะ นี่ห้องนอนจัสมินนะครับผม เฟี้ยวฟ้าว แล้วก็มี ห้องครัว ห้องครัวเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมาทำนัดใส่กระจกเพิ่มนะครับ มันจะได้ดูแบบว่า ไม่อึดอัดนะครับ มันจะได้ดูโล่งตาสักนิดนึงอ่ะนะครับผม นี่เป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องส้วมนะครับผม ใครปวดขี้ ก็มาขี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องรับแขก นะครับผม กินข้าวก็นั่งกินกันตรงนี้เลยนะฮะทีเดียว เอ้ยจริงๆมันต้องมีโต๊ะกินข้าวด้วยดิ เดี๋ยวเพิ่มโต๊ะกินข้าวมาอีกตัวนึง นี่เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับผม โต๊ะกินข้าวอีกหนึ่งตัว แค่นี้แหละ เสร็จร้านทุกคน ร้านเรานี่อยู่หน้า ไอ้นี่เลยว่ะ ร้านขายผลไม้นะครับผม ผลไม้เพียบเลยนะครับ สงสัยเจ้าจอร์จจะได้งานใหม่นะทุกคน วิ่งส่งผลไม้ รับก็รับตรงนี้เลยนะครับผม รับที่เขาขายส่ง ผลไม้พอดีเลยนะฮะ ก็โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย